สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาทานเนื้อย่างเกาหลีกับป้านุชลุงเปียนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ ทำเองค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกำลังนี่เครื่องเคียงค่ะ มีกิมจิ ผักดองดองเอง และเอาส้มตำมาแดบแล้วก็แจ่วลุงเปียกำลังปรุงของลุงเปียเดี๋ยวจะย่างนะคะ
อืมทำเองไม่ว่าอร่อยหรอก
จ้ะนี่ค่ะ เรามีเตานี้เลยค่ะ นะคะย่างแล้วเนื้อย่างเกาหลีง่ายๆ
เหมือนเรา
เหมือนสิคะ ให้เหมือนได้ไง ผักย่างแล้วก็มีสุกินี่ มีเห็ด มีพริกค่ะ
มามากินด้วยกันมา
เนื้อวากิว pork chop แล้วก็ปลาแซลมอนค่ะ นี่ลุงเปียกำลังผสมน้ำจิ้มค่ะ
ไม่รู้อร่อย
อร่อยค่ะ